สวัสดีครับในเรื่องเซียวฮื่อยี้เนี่ยมีตัวละครที่มีชีวิตที่น่าสงสารอยู่หลายตัวเลยหนึ่งในนั้นก็คือทิผิงกูหรือว่าในสำเนียงแต้จิ๋วก็คือเถียเพียโกชาติกำเนิดของนางเนี่ยเป็นที่รู้กันทั่วว่าเป็นลูกของฆาตกร ก็คือพ่อของนางเนี่ยไปฆ่าแม่ของนางทิ้ง และพ่อของนางก็หนีไป หลังจากนั้นนางก็ไปอยู่กับเพื่อนของพ่อแต่ว่านางเนี่ยถูกตราหน้าว่าเป็นลูกของฆาตกรดังนั้นเพื่อนของพ่อที่รับเลี้ยงนางไว้ก็ไม่ได้รักนางเลยแม้แต่น้อยรังเกียจเดียดฉันจนกระทั่งนางเนี่ยทนอยู่ไม่ได้ก็เลยหนีออกมาแล้วก็ไปอยู่ที่วังบุปผา วังบุปผาเนี่ยเป็นสถานที่ที่หรูหรามากก็จริงแต่นางไม่ได้อยู่ที่นั่นอย่างมีความสุขเพราะว่าที่เนี่ยมีแต่ความเย็นชามีแต่ความอ้างว้างรันทดสาวๆที่เนี่ยล้วนแล้วแต่งดงามแต่ว่าทุกคนเนี่ยเปล่าเปลี่ยวอ้างว้างถูกปกครองอย่างเข้มงวดพวกนางเนี่ยอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าไปทำอะไรให้ประมุขไม่พอใจนางอยู่ที่นี่อย่างทนทุกข์ในที่สุดก็ตัดสินใจหนีแน่นอนว่าต้องถูกตามล่าการถูกตามล่าจากวังบุปผาเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเพราะว่ามันมีหูมีตาอยู่ทั่วแผ่นดินมันยากมากที่จะหนีรอดได้ และถ้าถูกจับไปเนี่ยสิ่งที่โดนเนี่ยไม่ใช่ความตายแต่ว่าเป็นการจับไปทรมานอย่างที่ในตอนหลังเนี่ยเอี้ยงม้วยมาเจอกับผิงกูเนี่ยก็บอกว่าจะทรมานนางยี่สิบปีโดยเริ่มจากควักลูกตาออกมาก่อนทำให้นางมองอะไรไม่เห็นจากนั้นก็จะตัดลิ้นทำให้พูดไม่ได้และหลังจากนั้นทุกวันเนี่ยจะแล่เนื้อออกมาชิ้นหนึ่งซึ่งผิงกูเนี่ยรู้ว่านี่ไม่ใช่คำขู่หากประมุขวังบุปผาต้องการให้คนผู้หนึ่งทรมานยี่สิบปีด้วยนิสัยของนางนางจะไม่ยอมให้น้อยกว่ากำหนดแม้สักวันเดียว แต่ถึงแม้นางรู้ว่าสุดท้ายอาจจะโดนจับไปทรมานนางก็ยังเลือกที่จะหนีออกมาแต่ก็หนีไปได้แค่แป๊บเดียวไปโดนผู้ชายล่อลวงมอมเหล้าแล้วก็เสียตัวหลอกเอาตัวนางไปยังไม่เท่าไหร่หลอกเอาใจของนางไปด้วยดังนั้นนางจึงเหมือนโดนขังอีกรอบคือหนีมาจากการกักขังของวังบุปผาก็มาโดนขังหัวใจไว้โดยชายที่เลวร้ายที่สุดคนหนึ่งก็คือกังเง็กนึ่งเขาพยายามหลอกนางให้หลงรักด้วยคำหวานต่างๆเพื่อจะใช้ประโยชน์จากนางให้ทำอะไรเนี่ยนางก็ยอมทำตาม แล้วเขาใช้ประโยชน์จากนางได้เยอะจริงๆนางคอยช่วยงานคอยแจ้งข่าวคอยปกป้องเขาอยู่ตลอดแต่สุดท้ายนางก็โดนทิ้ง ซึ่งจริงแล้วไม่ใช่ว่าผิงกูจะไม่รู้นะว่ากังเง็กนึ่งน่ะหลอกใช้แต่ว่านางบอกว่าท่านเป็นคนเดียวที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับนางไม่ว่าท่านจะทำเช่นนี้เพราะว่าจริงใจหรือว่าจอมปลอมขอเพียงทำแบบนี้ไปตลอดนางก็พึงพอใจแล้วที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่านางเนี่ยอ้างว้างมาทั้งชีวิตนางก็ทราบว่ากังเง็กนึ่งเนี่ยมีรักลวงต่อนางแต่นางก็ยังรับมันไว้ อีกความซวยหนึ่งก็คือนางเนี่ยโดนจับแก้ผ้าบ่อยมากคือนิยายที่มันแต่งโดยผู้ชายและกลุ่มเป้าหมายคนดูส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชายก็มักจะมีพวกฉาก service ฉากวาบหวิวต่างๆอยู่เยอะเป็นธรรมดา และสาวที่โดนฉากแบบนี้เยอะที่สุดก็คือผิงกูเนี่ยแหละ เดี๋ยวก็แก้ผ้าให้คนนู้นคนนี้ดู ตั้งแต่ครั้งแรกคือโดนมอมเหล้าแล้วก็เสร็จไอ้กางเง็กนึ่ง หลังจากนั้นก็ติดตามมันไปก็เป็นท่ารักของมัน ก็เรียกว่าต้องเสียตัวให้มันอีกหลายรอบนั่นแหละ แล้วมันก็มีอยู่ฉากหนึ่งตอนที่ฮวยบอกขวยเนี่ยแกล้งทำเป็นเอ๋อ พวกปีเสือต้องการพิสูจน์ว่าเขาเอ๋อจริงหรือเปล่า ก็เลยจับผิงกูเนี่ยมาถอดเสื้อผ้าทีละชิ้น โดยเขามั่นใจว่าคนอย่างฮวยบอกขวย ทนเห็นผู้หญิงถูกรังแกไม่ได้ ยิ่งเป็นสาวที่มาจากวังบุปผา ยังไงเขาต้องปกป้อง แต่ฮวยบอกขวยตอนนั้นก็อดทนเป็นอย่างยิ่ง นางถูกถอดจนหมดตัวเขาก็ยังไม่แสดงท่าทีอะไร ผิงกูก็ถูกโป๊ฟรีให้ไอ้เสือกับฮวยบอกขวยเนี่ยเห็นหมด และไอ้กังเง็กนึ่งคนรักของนางเนี่ยก็ไม่คอยปกป้องนางเลย จากนั้นก็จะมีแผนของนางปีม้าจะล่อให้เซียวฮื่อยีเนี่ยมาติดกับ แต่นางไม่ได้ไปกับแค่กระต่ายสองคน ดันเอาผิงกูไปด้วย โดยแผนก็คือจะแก้ผ้านอนอยู่บนก้อนหินที่มีน้ำตกสาดเทลงมา ที่นางเอาผิงกูไปด้วยเนี่ยด้วยสองเหตุผล อย่างแรกก็คือ ถึงนางจะมั่นใจในเสน่ห์และหุ่นแซ่บๆของนาง แต่นางก็ยังคิดว่ายังไงตัวนางเนี่ยก็อายุไม่น้อยแล้ว ไหนเลยจะสู้ผิงกูที่อยู่ในวัยสาวได้ ก็เลยจับนางไปแก้ผ้าโชว์อีกคนด้วย เพื่อให้มั่นใจว่าอีกฝ่ายต้องติดกับแน่ๆ แล้วก็อีกเหตุผลก็คือผิงกูเนี่ยรู้จักกับเซียวฮื่อยีมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ยังไงเขาต้องโดดมาช่วย ผิงกูก็เลยซวยอีกนะต้องมาแก้ผ้าให้ไอ้กระต่ายกับเซียวฮื่อยีดู ดูนานด้วยนะเพราะว่าเซียวฮื่อยีไม่ยอมมาช่วยสักที หลังจากนั้นเซียวฮื่อยีก็ช่วยโดยให้ไอ้กระต่ายเนี่ยถอดเสื้อนอกมาคลุมให้กับนาง ทีนี้ก็มาถึงฉากที่นางน่าจะอับอายที่สุดแล้ว ก็คือจะเป็นฉากบนโพรงถ้ำไอ้กระต่ายกับเซียวฮื่อยีเนี่ยมันตกลงไปแล้ว ก็เลยเหลือนางกับกังเง็กนึ่งสองคน แน่นอนกังเง็กนึ่งเห็นนางเนี่ยอยู่ในชุดที่มีผ้าคลุมตัวเดียว ข้างในเนี่ยเปลือยเปล่า มีเหรอมันจะไม่ล้วง ระหว่างล้วงๆอยู่ อยู่ดีๆนางก็ลอยขึ้นไปด้านบน แล้วก็ตกลงมา โดยเสื้อตัวเดียวที่คลุมนางไว้ไปเกี่ยวอยู่กับต้นไม้ เหลือแต่ร่างอันล่อนจ้อนเนี่ยห้อยอยู่กลางอากาศ เป็นฝีมือของเลี้ยงแชร์นั่นเอง ที่ซวยจริงๆก็คือหลังจากที่เลี้ยงแชร์ไป ไอ้พวกเหล่าคนโฉดทั้งหลายเนี่ยก็ออกมา โอ้โห คราวนี้เห็นกันเป็นหมู่คณะเลย นางถูกห้อยโป๊อยู่แบบนั้น ก็อายจนไม่รู้จะอายยังไงแล้ว สิ่งเดียวที่นางจะทำได้เพื่อหนีความอับอายก็คือแกล้งทำเป็นสลบ แต่พอนางทำเป็นสลบ นางก็ทำให้นางได้ยินสิ่งที่กังไงนึ่งพูดกับพวกคนโฉด ทำให้นางรู้ว่าที่กังไงนึ่งหลอกให้นางมาหลงรักเนี่ย ก็เพราะว่าจะใช้ประโยชน์จากนาง เพราะว่านางเนี่ยมาจากวังบุปผา แถมพอตู้เกียวเกียวบอกว่าจะหาสาวสวยมาแทนให้สิบนาง กังไงนึ่งก็ไปอย่างไม่สนใจใยดีนางเลย จังหวะนั้นเรียกว่าเป็นช่วงชีวิตที่นางรู้สึกย่ำแย่ที่สุดแล้ว นางทั้งอับอายที่ต้องมาแก้ผ้าให้คนจำนวนมากยืนดู ทั้งเศร้าเสียใจที่คนรักเนี่ยหลอกใช้นาง ถึงแม้ว่าในใจลึกๆนางก็พอจะรู้อยู่แล้วแหละว่ากังเงนึ่งเนี่ยไม่ได้จริงใจ แต่นางก็ยังหวังว่าเมื่อเวลาผ่านไปเขาอาจจะเปลี่ยนมาเป็นรักนางจริงๆก็ได้
刚刚来的
แต่ความจริงก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้น เขาทิ้งนางไปอย่างไม่ใยดีเลย ยังดีที่ถึงในสิบคนโฉดเนี่ยมันจะมีแป๊ะไคซิมจอมหื่นอยู่ แต่พอมันรู้ว่านางเนี่ยมาจากวังบุปผามันก็เลยไม่กล้ายุ่ง ภายหลังพอนางตกไปในถ้ำถึงจะมีเสื้อคลุมอยู่ แต่เมื่อเสื้อเนี่ยมันเปียกน้ำก็แทบจะโปร่งใส มีมันก็เหมือนไม่มีเนี่ยแหละ ไอ้กระต่ายก็จ้องมองจนตาแทบจะถลน ก็เรียกได้ว่านางเนี่ยเป็นตัวละครที่โดนจับเปลือยบ่อยที่สุดแล้ว ยังดีที่มีโซเองที่นางฉลาดพอที่จะพูดให้ผิงกูรู้สึกดีขึ้นได้ อย่างตอนที่นางถูกจับแก้ผ้าแขวนต้นไม้ โซเองก็มาเจอก็บอกว่าถ้าไม่ต้องลำบากใจไป คนชั่วร้ายในแผ่นดินมีมาก อิสตรีเช่นพวกเรายากจะหลีกเลี่ยงการถูกข่มเหงรังแก หากท่านทราบว่าในแผ่นดินมีคนประสบชะตากรรมคับแค้นกว่าท่านมากนัก ท่านจะไม่ลำบากใจถึงเพียงนี้ ผิงกูก็ถามว่าในโลกนี้จะมีคนที่โชคร้ายกว่าข้าอีกเหรอ โซเองก็บอกว่าแทบทุกหัวเมืองล้วนมีสตรีที่น่าเวทนาจำนวนหนึ่ง ต้องถูกคนที่ไม่รู้จักเนี่ยข่มขืนย่ำยี แต่พวกนางเนี่ยไม่อาจร้องไห้อย่างเต็มที่เหมือนกับท่าน ยังต้องปั้นรอยยิ้มประจบเอาใจบุคคลที่ย่ำยีนาง ซึ่งวิธีนี้ก็ได้ผลนะ คนเราเนี่ยไม่ว่าลำบากแค่ไหน พอรู้ว่ามีคนอื่นลำบากกว่า ก็จะรู้สึกดีขึ้น ยิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยพอรู้ว่าคนอื่นลำบากก็จะเห็นใจ
谢谢你救了我，你别误会，
ลืมความปวดร้าวของตัวเองแล้วก็หันไปปลอบโยนผู้อื่นแทน
我和小鱼不用解释，公主的事儿
แล้วก็ตอนที่อยู่ในถ้ำ
我是不敢过问的，
นางอยู่ในเสื้อที่มันเปียกจนกระทั่งโปร่งใส ก็พยายามจะดึงมาปิดแต่ไอ้กระต่ายนี่ก็จ้องมองไม่วางตาเลย
所以我也不知道他的用意是什么。
โซเองก็สอนนะบอกว่าให้คิดว่ามันเป็นคนตายก็แล้วกัน จะได้ลดความอายได้
潮落的时候，
หรือตอนที่นางกำลังจะไป เราก็คิดในใจว่าจะไม่พบกับกังเงกนึ่งอีก
你也不妨忙，我现在已经一无所有，
แต่นางก็รู้ตัวนางจะไม่พบกับเขาได้อีกจริงๆหรอ
出去又能够回去。
หวนนึกถึงความน่ารักความน่าชังนานับประการของกังเงกนึ่ง ไหนเลยจะไม่เจอเขาได้อีก โซเองเนี่ยเหมือนมองทะลุถึงจิตใจนาง รู้ว่ายังไงนางก็ต้องอยากไปเจอกังเงกนึ่งอีก ก็เลยบอกว่า
自己傻，
ให้ลองเปลี่ยนจากการอยากไปเจอด้วยความรัก
不能自己从来都没有活过，
เป็นไปเจอด้วยความแค้นดู แต่นางก็ไม่รู้ว่าจะแก้แค้นยังไง
不能让别人减轻办法，
โซเองก็เลยสอนบอกว่าที่ท่านลำบากใจเนี่ยก็เพราะว่าถูกเขาทิ้งถูกเขาไม่ใยดี
你要活着，要好好。但是错的人不是你啊，
หัวใจจึงแตกสลาย
不能用别人的错误来惩罚自己。
วิธีแก้แค้นก็คือ ทำให้มันลำบากใจ ให้มันเห็นว่าเป็นท่านเนี่ยที่ทอดทิ้งมัน เมื่อถึงเวลานั้นมันจะคืบคลานมาวิงวอนขอร้องท่าน ผิงกูก็ดวงตาเป็นประกายขึ้น แต่นางก็นึกขึ้นได้ว่านางเนี่ยไม่มีอะไรเลย
活过，
ซึ่งโซเองก็ดูออกอีกก็เลยบอกว่า
人不
ท่านคิดว่าตัวเองเนี่ยโดดเดี่ยวเดียวดาย
真正犯错误的人，
ไม่มีสมบัติพัสถาน
受到应有的惩罚。
ทั้งปราศจากที่พึ่งพิงใช่ไหม แต่อย่าลืมว่าท่านเนี่ยเป็นสตรีที่งดงาม อายุก็ยังอ่อนเยาว์ นี่นับเป็นสมบัติที่ยิ่งใหญ่ของสตรีแล้ว อาศัยสิ่งนี้ท่านสามารถพิชิตใจบุรุษส่วนใหญ่ในแผ่นดินได้
不然
อาศัยสิ่งเหล่านี้
我又怎么会让铁平姑下来呢？
ไม่ว่าท่านจะไปที่ไหนก็เชิดหน้ายื่นอกได้
难道关键是既然他还没到
ซึ่งก็จริงตามที่โซเองบอกนะ ความสวยเนี่ยเป็นอำนาจอันยิ่งใหญ่ของผู้หญิงจริงๆ แถมนางยังมีวิชาฝีมือติดตัว คือศิษย์วังบุปผาเนี่ยมันเก่งทุกคนอยู่แล้ว
这金风的女
ส่วนเรื่องการถูกตามล่าจากวังบุปผา ก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่ามันมีกฎอยู่ว่า วังบุปผาหากตามล่าแล้วหนีไปได้รอบหนึ่ง ทางวังเนี่ยจะไม่เสียเกียรติลงมาล่าเป็นรอบที่สอง ส่วนในเรื่องชาติกำเนิด นางก็มารู้ที่หลังว่าพ่อของนางเนี่ยไม่ได้ฆ่าแม่ของนาง แต่เป็นแม่ของนางเนี่ยฆ่าตัวตายเอง ดังนั้นไปไปมามาสาวที่โชคร้ายอย่างผิงกู ถ้านางเลิกงมงายในความรักที่มีให้กับคนเลวๆ และเปลี่ยนทัศนคติใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยความสวยที่นางมี ด้วยวรยุทธ์ที่นางมี นางสามารถจะอยู่ในแผ่นดินนี้ได้อย่างมีความสุข ก็ต้องขอบคุณตัวเองด้วยนะที่ให้สติแก่นาง เอาแหละก็เอาเรื่องราวของคนที่น่าสงสารที่สุดคนหนึ่งในเรื่องมาฝากนะ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ สำหรับคลิปนี้เอามาฝากเท่านี้ไปแล้ว สวัสดีครับ